เวลาที่เราจะเลือกลำโพงพกพาสักตัวเนี่ย มันก็เหมือนการเลือกคู่หูเลยใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งก็คือคำโฆษณาที่แบบโอ้โห สุดอลังการเลย แต่อีกด้านหนึ่งก็คือเสียงที่เราได้ยินจริง ๆ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยจะตรงปกสักเท่าไหร่เลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกรีวิวจริง ๆ จากผู้ใช้คนหนึ่ง ที่จะมาช่วยให้การตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
และนี่แหละครับ คือคำถามที่หลายคนคงเคยถามตัวเอง ว่าการจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเสียงที่ดีขึ้นเนี่ย มันคุ้มจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่การตลาดกันแน่ เราจะมาหาคำตอบจากประสบการณ์ตรงๆ ของผู้ใช้ท่านหนึ่ง ที่ลงทุนซื้อมาเทียบกันให้เห็นแบบจะๆไปเลย
เรื่องราวมันก็เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับ คือผู้ใช้ท่านนี้เขาไม่ยอมเชื่อแค่คำรีวิวไงครับ แต่ตัดสินใจลงมือทดสอบด้วยตัวเองเลย เพื่อพิสูจน์ให้แน่ใจว่าลำโพงตัวไหนกันแน่ คือตัวจริงสำหรับเขา การเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัดก็เลยได้เริ่มต้นขึ้น เอาละครับ มาเริ่มการเดินทางครั้งนี้กันเลย จุดเริ่มต้นก็คือผู้ใช้คนนี้เขาต้องการอัปเกรดลำโพงตัวเก่า คืออยากได้เสียงที่มันกระหึ่มขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่เอาไปเปิดนอกบ้านกับเพื่อนๆ ซึ่งลำโพงตัวเดิมมันให้ไม่ได้ นี่คือ checklist ในใจของเขาเลยครับ อันดับแรกเลยนะ เสียงต้องใสเหมือนแก้ว ไม่ขุ่นมัว ตามมาด้วยเนื้อเสียงที่มันต้องแน่นๆ เต็มๆ ไม่ใช่กรวงๆ เบสก็ต้องตึบๆ แต่ไม่บวม และสุดท้ายเสียงต้องเป็นธรรมชาติเหมือนฟังดนตรีสดเลย ทั้งหมดนี้คือโจทย์ที่เราจะใช้ตัดสินผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ครับ โอเค การทดสอบก็เริ่มต้นขึ้นกับตัวเลือกแรกครับ นั่นก็คือรุ่น SE ซึ่งเป็นรุ่นที่เป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์มากกว่า ก็แน่ล่ะครับ ด้วยราคาที่มันถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย รุ่น SE ก็เลยเป็นตัวเลือกแรกที่เขาตัดสินใจคว้ามาลอง กาว่าแบบจะได้ของดีราคาประหยัดว่างั้นเถอะ แต่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนั้น ต้องมาดูกันครับ แต่แล้วก็เจอปัญหาใหญ่จนได้ครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเหมือนกับว่านักร้องถูกขังอยู่ในกล่องเลย คือมันไม่มีความโปร่ง ความโล่งสบายหูเลยสักนิด ซึ่งมันต่างจากลำโพงตัวเก่าที่เขาชอบมากๆ จุดนี้เองแหละครับที่ทำให้เขาเริ่มสงสัยในตัวเลือกของตัวเอง และก็เพราะความไม่พอใจนี่แหละครับ ที่นำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญ คือเขาตัดสินใจสั่งซื้อ Boom 2 รุ่นปกติ มาเทียบกันให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นของศึกสายเลือดที่แท้จริง ทีนี้เรามาแงะดูไส้ในกันบ้างดีกว่าครับ สไลด์นี้อธิบายทุกอย่างได้ดีมากๆเลย คือรุ่น SE เนี่ยเขาใช้ driver แบบ full range 2 ตัว พูดง่ายๆก็คือเป็นลำโพงตัวเดียวที่พยายามจะให้เสียงครบทุกย่านเลย ทั้งสูง กลางต่ำ ในขณะที่รุ่นปกติเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลยครับ มีวูฟเฟอร์ตัวใหญ่สำหรับเสียงเบสโดยเฉพาะ แล้วก็มีtweeter อีก 2 ตัวสำหรับเสียงแหลมใสๆโดยเฉพาะ มันก็เหมือนมีทีมงานที่เชี่ยวชาญคนละด้านนะครับ มันก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคุณภาพเสียงถึงได้ต่างกันขนาดนี้ และนี่คือคำอุทานแรกที่หลุดออกมาจากปากเขาทันทีที่ได้ฟัง Boom 2 รุ่นปกติเลยครับ ความแตกต่างมันชัดเจนมาก ชัดจนแทบไม่ต้องตั้งใจฟังเลยด้วยซ้ำ ใช่เลยครับ นี่แหละคือสิ่งที่เขาตามหา เสียงมันเหมือนถูกปลดปล่อยออกจากกล่องเลย จากที่เคยอุดอู้ ตอนนี้มันโปร่งโล่งสบาย เหมือนเราไปนั่งฟังดนตรีสดในที่โล่งๆเลย ปัญหาที่เคยเจอในรุ่น SE เนี่ยถูกแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ มาถึงบทสรุปและคำตัดสินสุดท้ายกันแล้วนะครับว่า ระหว่างลำโพงสองตัวนี้เนี่ย ความคุ้มค่ามันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ ส่วนต่างของราคาอยู่ที่แค่ 20 ดอลลาร์ หรือประมาณ 700 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งเป็นเงินจำนวนที่ไม่มากเลยนะ เมื่อต้องแลกกับคุณภาพเสียงที่มันก้าวกระโดดไปอีกระดับหนึ่งเลย ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ผู้ใช้ท่านนี้เขาฟันธงเลยครับว่า ยอมจ่ายเพิ่มเถอะ เพราะเงิน 20 ดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้นมานั้น โอ้โห มันมอบประสบการณ์การฟังเพลงที่แตกต่างกันชนิดที่เรียกว่า ราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียว เอาละครับ หลังจากที่เราได้ผู้ชนะที่ชัดเจนไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่ออีกนิดหนึ่งสำหรับใครที่ตัดสินใจเลือก Boom 2 รุ่นปกติไปแล้ว หรือว่ามีอยู่ในมือแล้วก็ตาม นี่คือเคล็ดลับที่จะช่วยดึงประสิทธิภาพสูงสุดของมันออกมาครับ ก็เพื่อให้เราได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากการใช้งานนะครับ ก็มีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ จากคู่มือแล้วก็เอกสารสนับสนุนที่ควรรู้เอาไว้เหมือนกัน ปัญหาการเชื่อมต่อหลุดบ่อยๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มักเกิดจากสัญญาณรบกวนครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ พยายามอย่าวางลำโพงไว้หลังกำแพงหนาๆ หรือว่าใกล้กับเราเตอร์ Wi-Fi มากเกินไป เพราะว่าคลื่นสัญญาณมันจะตีกันเองครับ แล้วก็จะทำให้การเชื่อมต่อไม่เสถียร ถ้าเกิดว่าลำโพงเริ่มมีอาการแปลกๆ หรือว่าเชื่อมต่อไม่ได้เนี่ย การรีเซ็ตคือทางออกแรกที่ควรลองเลยครับ แค่ทำตาม 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เห็นอยู่นี่เลยนะ คือเปิดเครื่องก่อน จากนั้นก็กดปุ่มบลูทูธกับปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้พร้อมกันเลยครับ ค้างไว้สัก 4 วินาที พอได้ยินเสียงยืนยันปุ๊บ ก็เป็นอันเรียบร้อยเหมือนได้ลำโพงใหม่เลย และที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมโหลดแอป Soundcore มาใช้คู่กันนะครับ มันเหมือนเรามีรีโมทคอนโทรลวิเศษเลย เราสามารถปรับแต่งเสียงเบส เสียงแหลมได้ตามใจชอบ ตั้งเวลาปิดเครื่องก็ได้ หรือว่าจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ๆ เพื่อให้ลำโพงของเรามันเจ๋งขึ้นไปอีกก็ได้ บอกเลยว่าเป็นของที่ต้องมีเลยครับ สุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ระหว่างตัวเลขบนกระดาษ กับเสียงที่หูของเราได้ยินจริง ๆ เนี่ย เราจะเชื่ออะไรมากกว่ากัน คือบางทีลำโพงที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ตัวที่สเปคสูงที่สุดก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดเวลาที่ได้ฟังเพลงจากมันก็เป็นได้ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ายังไงกันบ้าง